ชายคนนี้ร่างกายท่อนบนยังเป็นคน แต่ท่อนล่างกลับงอกเป็นขาแมงมุม เขาถูกแมลงยักษ์ต่อย และเริ่มกลายพันธุ์เป็นมนุษย์แมลงซอมบี้ เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ เรื่องราวเริ่มต้นในเช้าวันหนึ่ง คูเปอร์เป็นพนักงานการตลาดทางโทรศัพท์ที่ขี้เกียจ ชอบมาสายและกวนใจลูกค้าอยู่เป็นประจำ เจ้านายของเขาโมเรน เธอทนไม่ไหวและตัดสินใจไล่เขาออก แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกริ่งแหลมบาดหูก็ดังก้องขึ้น ทั้งคู่กุมศีรษะด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหมดสติไป เมื่อคูเปอร์ฟื้นขึ้นมา เขาก็ได้พบว่าตัวเองถูกพันด้วยใยแมงมุมอย่างแน่นหนา เพื่อนร่วมงานหลายคนก็ติดอยู่ในสภาพเดียวกัน ยังไม่ทันตั้งตัวก็มีสิ่งมีชีวิตคล้ายด้วงขนาดมหึมาพุ่งเข้าหาเขา เขาพยายามต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดแรง เขาคว้าคัตเตอร์บนโต๊ะมาตัดขาของมันได้ข้างหนึ่ง แมลงบาดเจ็บจนต้องรีบบินหนีไป จากนั้นคูเปอร์ก็รีบช่วยเจ้านายออกจากใยแมงมุม และช่วยเพื่อนร่วมงานคนอื่น แต่เจ้านายเธอร้องลั่นว่ายังมีลูกสาวที่ชื่อว่าซาร่ากำลังติดอยู่ในรถด้านนอก ก่อนเธอจะรีบวิ่งไปหาลูก ในตอนนี้ทั้งเมืองนั้นเหมือนอยู่ใต้การโจมตีของฝูงด้วงยักษ์ คูเปอร์ที่วิ่งตามออกมาก็พบซาร่านอนสลบอยู่ในรถ เขาช่วยเธอและปลุกจนเธอฟื้น แต่เธอตกใจคิดว่าเขาเป็นไอ้โรคจิต จึงฉีดสเปรย์พริกไทยใส่เขา แต่ในขณะนั้นเองด้วงยักษ์ก็โฉบลงมาคว้าตัวโมเรนหายไปต่อหน้าต่อตา ฝูงแมลงทยอยคลานเข้าหาพวกเขา ทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีทันที ขณะวิ่งหนีคูเปอร์เผลอเตะถังขยะล้ม พวกฝูงด้วงยักษ์พุ่งเข้าชนถังขยะแทน พวกมันมองไม่ค่อยเห็น และอาศัยเสียงในการล่า ซาร่ากดสัญญาณการขโมยรถ ส่งเสียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วพาคูเปอร์หลบเข้าร้านกาแฟใกล้ๆ ปลุกพนักงานกับลูกค้าให้รู้สึกตัว ก่อนที่พวกเขาจะปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อ บางคนอยากหลบที่นี่เพื่อรอความช่วยเหลือ บางคนไม่ยอมรอความตาย ชายคนนี้ชื่อว่าอัลเบิร์ต เขามีรถบรรทุกใหญ่จอดอยู่ด้านนอก สามารถพาทุกคนหนีด้วยกันได้ แต่ซาร่าบอกว่าเสียงเครื่องยนต์จะยิ่งดึงดูดพวกมัน ท้ายสุดมีแค่พีเจกับโรเจอร์ที่ตัดสินใจลองเสี่ยงกับแผนนี้ดู ทันทีที่พวกเขาขับรถออกมา ก็เหยียบบดแมลงได้สำเร็จ ทั้งคู่เฮกันลั่น คิดว่ารอดแล้วแน่นอน แต่ไม่กี่อึดใจ ด้วงยักษ์พุ่งทะลุกระจกเข้าจู่โจมโรเจอร์ ส่วนพีเจตกใจโดดลงจากรถขณะที่รถยังวิ่งอยู่ จนขาของเขาหัก โรเจอร์ถูกยกขึ้นกลางอากาศ และรถบรรทุกที่ไร้คันบังคับ ก็ไหลมาทับพีเจจนเสียชีวิต ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามยิงช่วยโรเจอร์ แต่ไม่ทัน เขาร่วงลงมาดับคาที่ ฝูงด้วงพุ่งเข้าหาตำรวจจนสิ้นท่า ฮิวโก้คิดจะเข้าไปช่วย แต่อัลเบิร์ตซึ่งเป็นพ่อของเขาได้ห้ามไว้ ทันใดนั้นด้วงตัวหนึ่งบินมาจากด้านหลัง แล้วต่อยอัลเบิร์ตเข้าเต็มๆ ก่อนที่ทุกคนจะรีบวิ่งหนีกลับเข้าร้านได้ทัน ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือคูเปอร์ ซาร่า อัลเบิร์ตกับฮิวโก้ และซินดี้กับลี ต่อมาซาร่าซึ่งเป็นหมอ เธอได้ตรวจแผลของอัลเบิร์ต พบว่าเหล็กต่อยไม่โดนกระดูกสันหลัง อาการจึงยังไม่วิกฤต ทั้งหมดขึ้นไปบนดาดฟ้า เห็นปลายเมืองถูกม่านควันสีแดงหนาทึบปกคลุม อีกฟากท้องฟ้าคือฝูงด้วงสีดำบินวน ซินดี้เสนอให้มุ่งหน้าไปที่ฐานทัพอากาศที่ใกล้ที่สุด เผื่อทหารจะได้ช่วยเหลือ คูเปอร์จึงได้บอกว่าให้เดินทางไปที่บ้านของพ่อเขาชื่อว่าอีธาน พ่อเขาเป็นอดีตทหารเก่าที่บ้านพ่อมีหลุมหลบภัยอยู่ ในขณะเดียวกันนั้น หลี่ได้ลองโบกมือล่อฝูงด้วงที่บินอยู่บนท้องฟ้า พวกมันแทบไม่เห็นเธอเลย เธอคิดว่าพวกฝูงด้วงพวกมันเหมือนคนตาบอด หากหนีด้วยความเงียบทุกคนจะปลอดภัย เธอยังเสนอให้จับตัวอย่างมาวิเคราะห์พิษของมัน พิษของมันอาจเป็นกุญแจสำคัญ พวกเขาจึงใช้วิธีเปิดวิทยุเสียงดังล่อแมลง ก่อนรุมดักจับอย่างระมัดระวัง และเอาพิษของมันออกมาได้สำเร็จ หลังจากที่หลี่สกัดพิษออกมาได้ พบโปรตีนฤทธิ์ยาชาแรงทำให้สลบฉับพลัน เธอสันนิษฐานว่าควันแดงคือก๊าซที่ด้วงหายใจออกมา แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ ในคืนนั้นทุกคนผลัดกันนอนเพื่อให้มีคนเฝ้าดูต้นทาง ระหว่างเข้ากะของคูเปอร์ ซินดี้ก็เข้ามาหา เธอบอกว่าเป็นนักข่าว อยากให้คูเปอร์พาไปสถานีโทรทัศน์ เพื่อเชื่อมสัญญาณดาวเทียมแจ้งเตือนโลก แต่คูเปอร์ไม่อยากทิ้งกลุ่มไป ซินดี้น้ำตาคลอ พยายามอ้อน แต่คูเปอร์เริ่มมีใจให้ซาร่าเลยถอยห่าง กลัวเธอเข้าใจผิด เมื่อถึงในตอนเช้าทุกคนเริ่มออกเดินทาง แต่หลี่เธอจะรออยู่ที่นี้ พวกเขาเดินทางมาถึงบ้านน้องชายของซินดี้ เธอพบภรรยาของน้องชายถูกใยแมงมุมพันอยู่จึงรีบเข้าช่วย แต่ความสยองที่แท้จริงกำลังจะมาถึง น้องชายเธอได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดหกขา เดินออกจากโรงรถและฆ่าภรรยาตัวเองต่อหน้าทุกคน ซาร่าถูกแรงประทะถีบจนกระเด็น ซินดี้ถูกน้องชายตวัดกรงเล็บลากเธอเข้ามาใกล้ และส่งเสียงคำรามจนแทบหูหนวก คูเปอร์พุ่งเข้าไปช่วย แต่ก็โดนแทงที่ต้นขา ฮิวโก้คว้าเสียมเหล็กแทงสวน อัลเบิร์ตก็ลุกขึ้นมาช่วย สองพ่อลูกออกแรงสุดกำลังจนฆ่าสัตว์ประหลาดได้สำเร็จ และในค่ำคืนนั้นทุกคนพักค้างกันที่บ้านของน้องชายซินดี้ ซินดี้เสียใจหนักกับการตายของน้อง อัลเบิร์ตได้ยินเสียงร้องก็ไม่กล้าเข้าไปปลอบ เขาเข้าห้องน้ำก่อนจะสังเกตเห็นว่าร่างกายเริ่มผิดปกติ ฟันโยก ง้ามแขนแข็งขึ้น เขาปิดบังอาการไว้เมื่อซาร่าจะขอตรวจ เมื่อถึงตอนเช้าทุกคนออกเดินทางต่อ ก็มีฝูงด้วนกำลังบินผ่านไป แต่อยู่ๆซินดี้ก็เสียสติ เธอส่งเสียงร้องดัง เสียงนั้นดึงฝูงด้วงเข้ามา อัลเบิร์ตจำใจยิงซินดี้ตายเพื่อปกป้องกลุ่ม แต่เสียงปืนที่ดังยิงล่อแมลง แต่แล้วอัลเบิร์ตกำลังจะถูกแมลงดึงขึ้นฟ้าไป แต่คูเปอร์หยิบปืนที่หล่นมายิงช่วยไว้ได้ทัน ฮิวโก้วิ่งไปรับตัวพ่อก่อนจะตกพื้นได้พอดี คูเปอร์ถูกด้วงอีกตัวเข้าโจมตี ซาร่าช่วยถีบไล่ แต่กลับถูกคว้าตัวบินพายังรังของพวกมัน พวกเขาทั้งสามคนเดินทางต่อมาจนถึงบ้านพ่อของคูเปอร์ เมื่อค่ำลง อาการอัลเบิร์ตแย่ลงอย่างหนัก เขาไม่อยากกินอาหาร ฟันร่วง คูเปอร์เขาอยากกลับเข้าเมืองไปช่วยซาร่า แต่พ่อของเขาอยากรีบตรงไปที่ฐานทัพ ขณะนั้นเองอัลเบิร์ตกำลังจะกลายร่าง เขากรีดร้อง แขนขาแหลมพุ่งทะลุผิวหนังออกมา ท้ายสุดฮิวโก้ต้องตัดสินใจเจ็บปวด ยิงยุติชีวิตพ่อเพื่อจบความทรมานนี้
ในเช้าวันต่อมา ขณะที่ทั้งสามกำลังกินอาหารเช้าด้วยกัน พ่อของคูเปอร์ได้พูดขึ้นว่า เมื่อกินเสร็จพวกเราจะไปที่ฐานทัพกันทันที แต่คูเปอร์กลับเดือดขึ้น ทั้งชีวิตเขาไม่เคยทำเรื่องที่มีความหมาย ถ้าช่วยผู้หญิงที่รักยังไม่ได้ เขาต้องการจะไปช่วยซาร่า สุดท้ายทุกคนจึงยอมไปกับคูเปอร์ด้วย หลังจากเตรียมอาวุธกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ขี่จักรยานมาจนถึงรังยักษ์ของด้วง แต่ในระหว่างที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่รัง พ่อของคูเปอร์กำลังจะกลายพันธุ์ คูเปอร์พยายามเดินเข้าไปหาพ่อใกล้ๆ แต่อยู่ๆพ่อของเขาก็ใส่กุญแจมือล็อกเขาไว้กับต้นไม้ และยังใช้ปืนทุบจนฮิวโก้สลบไปอีกคน พ่อของเขาทำแบบนี้ เพราะไม่ต้องการให้คูเปอร์ต้องเสี่ยงชีวิต เขาจะเป็นคนเข้าไปช่วยซาร่าเอง ในขณะเดียวกัน ซาร่าก็ฟื้นขึ้นมาในรังของพวกมัน เธอเห็นผู้คนมากมายที่ถูกจับมา พวกด้วงจับเหยื่อใหม่มาเพื่อเลี้ยงราชินีของพวกมัน ไม่นานพ่อของคูเปอร์มาถึงและเจอเธอ ทั้งสองตกลงจะใช้วัตถุระเบิดกำจัดราชินีด้วง ทางด้านของคูเปอร์ เขาปลดกุญแจมือได้ และพาฮิวโป้ตามไปจนถึงด้านในของรัง พวกเขาพบกับพื้นที่เต็มไปด้วยไข่กลมๆ ตัวอ่อนกำลังฟักตัว ด้านพ่อของคูเปอร์ เขากำลังจะวางระเบิด จึงบอกให้ซาร่าออกไปรอข้างนอก แต่อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นเหนือพวกเขา ราชินีด้วงตัวใหญ่พุ่งเข้ากัดพ่อของคูเปอร์ ทั้งคู่ช่วยกันใส่ปืนยิงใส่ แต่กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้เลย คูเปอร์และฮิวโก้ก็ตามมาช่วยยิงอีกแรง ฮิวโก้โยนระเบิดเข้าไปในปากของมันได้ ก่อนจะรีบพาทุกคนหนี พ่อของคูเปอร์จะเสียสละชีวิตไม่หนีไปด้วย เพราะเขากำลังจะกลายร่าง เขาขอให้คูเปอร์เป็นคนกดจุดระเบิด คูเปอร์จำใจต้องทำ แต่รีโมทดันไม่มีถ่าน จึงทำให้กดจุดระเบิดไม่ได้ เขาจึงนำถ่านจากไฟฉายมาใส่แทน และในวินาทีสุดท้ายก็จุดระเบิดได้สำเร็จ ความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ